ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ภารกิจเช้านะครับ มีไปส่งพระ ที่ไปรษณีย์อีกแล้วนะครับ อ่าเป็นพระหลวงพ่อเต๋นะครับ เมื่อคืนมี มีคนโทรมาแล้วโอนเงินมานะครับ วันนี้ก็เลยต้องไปส่งพระกับเขานะครับบรรยากาศอยู่ที่เดิม ลงเรือข้ามแพอีกแล้วครับ มากับนี่อีกแล้วตัวแรงตัวแรงของผมอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันบ้างยังไงเดี๋ยวติดตามกันครับ ครับผมก็ภารกิจตอนเช้านะครับ ที่ลงแพนะครับ ลงเรือข้ามฝั่งไปส่งพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็รีบตีรถตัวแรงกลับมาเลยนะครับ ผม เพราะว่ามีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ผมเขาเดินทางมาหาผมนะครับ แล้วก็ได้ ทำการ ซื้อขายกันนะครับ เป็นวัตถุมงคลเนื้อดินนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ เขาเรียกว่า พระ สิบชาติวัดกระชายนะครับ ผมนี่รูปแบบเป็นแบบนี้นะครับ ผมแต่เดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหายังไงนะครับ ก่อนจะเข้ามาดูองค์พระกันเดี๋ยวผมพูดแนะนำสักนิดนึงนะครับ ผม พระสิบชาติวัดกระชายเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นนะครับ ในสมัยของพระนเรศวรนะครับ พระเอกาทศรสนะครับ ผม ชื่อตอนแรกเรียกว่าวัดเจ้าชายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวัดกระชายนะครับ ผมแล้วก็ในรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ได้สร้าง วัดวรเชษฐ์ขึ้นมาด้วยนะครับ ผม และซึ่งในสมัยนั้นก็เรียกว่าวัด เจ้าเชษฐ์นะครับ ผมแล้วก็ได้เปลี่ยนมาเพี้ยนมาเป็นวัดวรเชษฐ์นะครับ ผม สร้างในสมัยของพระนเรศวรมหาราชนะครับ ผมแล้วก็พระเอกาทศรสนะครับ ผมครับผมวันนี้เราเข้าเรื่องแล้วมาดู พระสิบชาติ วัดกระชายด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะปกติพระสิบชาติเนี่ย มีสิบองค์ แล้วเขาตัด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 ซอยซอยซอยกันแบ่งกันไป องค์นี้ผมได้มาสมบูรณ์นะมีคุณพี่ท่านหนึ่งเขา โทรมาแล้วบอกให้ผมรีบเข้ามาเอาผมก็เลยรีบจบภารกิจเมื่อตอนเช้าส่งพระเสร็จรีบมาดูเลยวันนี้มาเป็นไงมาดูกัน นี่ครับ ก็เป็นพระ เนื้อดินนะครับ อายุอานามนี่หลายร้อยปีแน่นอนนะครับผม ยังสวยสดงดงามอยู่นะครับองค์นี้ ยังเต็มอยู่นะครับ แล้วก็เขาตัดแต่งมาสวยนะครับ สภาพสมบูรณ์ทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นกล้องนิดนึงนะจะเป็นไงก็เดี๋ยวดูหน่อย นี่ครับ เพื่อนๆจดจำรายละเอียดเอานะครับผม ว่า เนื้อดินเป็นยังไงลักษณะพิมพ์เป็นยังไงแขนเป็นยังไงนะครับ ชุดนี้นะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ถือว่าสมบูรณ์เลย ไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ ผมก็เลยบอกพี่เขาว่าโอเคครับ สภาพนี้รับได้ ก็เลยเช่าหาไว้นะครับช่วงหนึ่งพีคๆแรงๆนี่หลายตังค์เลยนะครับผมขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวอยู่ยงคงกระพันนะครับ ต้องยกให้กุนี้เลยนะครับวัดกระชายนะครับผมว่าสร้างทำสมัยที่ศึกสงครามด้วยนะครับผม แล้วก็มีประวัติเล่าขานกันนานมาแล้วนะครับ ถึงเรื่องความอยู่ยงคงกระพันนะครับ ความเหนียว ของพระรุ่นนี้กุนี้นะครับ เขาบอกว่าเชื่อใจได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูจากสีดูจากดูจากองค์ประกอบเอานะครับผมไม่ค่อยได้ ลงกล้องมากนะมันเหนื่อยด้วยเพิ่งมาถึงหอบอยู่เลยเนี่ย โอเคสั้นๆกันแค่นี้ละกัน ตรงนี้จบกันไปเบ็ดเสร็จกับพี่เขาที่ สี่พันห้าร้อย นะครับแต่ผมก็ขอลดหย่อนพี่เขามันหน่อย ได้ พี่เขาแบ่งมาได้อยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับผม สี่พัน บาทถ้าแบบนี้ เทียบกับอายุนามหลายร้อยปี น่าเก็บครับน่าสะสมครับ วันนี้เซี่ยนพระเครื่องมาเท่านี้แหละครับผม พูดคุยกันให้หายคิดถึงโอ้ผมเหนื่อยจริงๆขึ้นรถลงเรือ ตามกลับมาเช่าพระใหม่เอาละครับผม คลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณครับอย่าลืมกดติดตาม สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับคลิปต่อๆไปของเซี่ยนพระเครื่องนะครับว่าจะมีพระรุ่นไหนองค์ไหนมานำเสนอต่อไปนะครับผม อี พี นี้วันนี้กราบสวัสดีครับ ลาไปก่อนครับผมกับวัดกระชาย